ดชภูมาเดสวัสดีค่ะ วันนี้มีอารมณ์แบบว่าอยากจะช่วยคุณยายต้าของอะไรประมาณนี้นะคะ
嗯。
ทุกคนตากล้องวันนี้ก็คือเจ้าของร้านนั่นเองค่ะ คุณยายนะคะ
我打手，打手，哦，手啊罗，
ก็คือมือจะสั่นๆหน่อยเนาะลุงจะเรียกคุณยายว่าอาผีนะคะก็เลยอยากจะให้ทุกคนชมบรรยากาศนี้ไปด้วยค่ะ
我不去吃，我不去吃。那是哈。
อาผีเนี่ยส่วนมากจะขายแต่ของบนดอยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้กับข้าวเนี่ยมาจากบนดอยเท่านั้นเลยค่ะ
那个呃，我切家里，
ตลาดแห่งนี้มีชื่อว่าตลาดน้ำรัดนะคะ
呃，家卡了。
อยู่แถวบ้านดอยใกล้ๆบ้านลุงนะคะ ลุงก็ผ่านมาเกือบทุกวันเลยนะคะ คุณลุงก็ผ่านมาแซวนะคะอะโวคาโดเนี้ยอร่อยมากเลยนะ
你说那底下不两鸟，
เมื่อวานขายโลละร้อยวันนี้เหลือแค่ห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้เนาะอาพีกับลุงเนี่ยเป็นญาติกันค่ะ
你那底下吧，嗯，我来看看嘛你。
เผื่อมีคนสงสัย รถด่วนก็มีนะคะ มี สี่สิบห้า ตัวในราคาสี่สิบบาทค่ะ
对呀，对呀，来。
แต่ว่าลุงไม่กล้ากินนะ เวลาเห็นของบนดอยก็คืออยากจะสัมผัสอะไรประมาณนี้นะคะอะโวคาโดนี่มีชื่อว่าราชินีแห่งอะโวคาโด เนื้อข้างในมันจะอร่อยกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะคะ อันนี้ก็คือมีชื่อว่าล่าชูนะคะ กินได้ทั้งต้นเลย สายพันธุ์โสมของบนดอยเลยนะคะ ทุกคน มะขามป้อมลูกโดดๆคือเนื้อฉ่ำมาก ไม่ไม่ค่อยมีความฝาดเลยนะคะ ทุกคนคะ สายพันธุ์นี้ก็คือเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะคะ แล้วก็จะบอกว่าแตงกวาวันนี้เพิ่งเก็บมาสดๆจากบนดอยเลยนะคะ เจ้าของร้านก็คืออภีนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ